อีกหนึ่งรุ่นลำโพงมีแอมป์ในตัวที่สเปคดีมากนะครับ น่าสนใจมากๆ ALTO TS415 ตัวนี้ให้กำลังขับสูงสุดนะครับ 2,500 วัตต์ ดอกวูฟเฟอร์ขนาด 15 นิ้ว แล้วก็เสียงแหลมขนาด 1 นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายมาก ๆ ทั้งช่อง Input ที่เป็น Combo Jack สามารถเสียบไมค์ได้ตรงๆ เพียงแค่เอาไมค์มาเสียบปุ๊บ ปรับสวิตช์ไปที่ไมค์ก็ใช้งานไมค์ได้เลย แล้วก็มีช่อง Mix Out นะครับสำหรับส่งสัญญาณไปที่ตู้ใบอื่นๆนะครับ รวมทั้งรองรับสัญญาณที่เปิดจากบลูทูธด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงเข้าไปได้บลูทูธของเขาเนี่ยก็จะมีระบบ
Wow.
Stereo Link ด้วยนะครับ แต่จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างนึงนะครับ ก็คือช่อง Mix Out เนี้ยจะไม่ส่งสัญญาณเสียงบลูทูธออกไป ในส่วนของช่องเชื่อมต่ออื่นๆนะครับ ตรงนี้มี USB 2.0 ชาร์จไฟได้นะครับ มีการปรับ preset ได้ข้างในมี DSP ในตัวนะครับ รวมถึงยังสามารถใช้งานกับ Subwoofer ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูในแอปข้างในกัน หน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ เชื่อมต่อง่ายมาก เปิดแอปขึ้นมาปุ๊บ กดค้นหาลำโพงก็จะเข้ามาอยู่ในแอปเลย ในแอปนี้ก็จะเหมือนข้างหลังตู้เลยครับ สามารถเลือก preset ได้ทั้งหมด 4 preset นะครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องของ EQ ที่สามารถปรับได้เองอย่างอิสระ 6 band Parametric EQ ปรับแต่งเสียงได้ตามใจเลยครับ ว่าอยากจะได้เสียงแบบไหน ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นที่แทบไม่มีในรุ่นไหนเลยนะครับ
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.